ต้นที่ฉลูเกิดพศสองห้าศูนย์สี่อายุหกสิบสามย่างหกสิบสี่ประตูงานประตูเงินประตูรัก งานดีจ้ะเปลี่ยนหัวหน้าใหม่ เริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะทำกับคนในครอบครัวก็ได้เออบางคนก็ได้มรดกหรือกำลังคิดที่จะกลับไปอยู่บ้านกลับไปเยี่ยมญาติไปเจอเพื่อนฝูงเจอคนเก่าๆนะคะประตูเงินก็เปิดเออประตูงานก็เปิดเออประตูรักก็เปิดนะคะนะสัปดาห์นี้มีดวงเดินทางนะจ๊ะจะใกล้จะไกลจะแดนไกลจะแดนใกล้ได้หมดเลยจะมีคนมาหาก็ได้เดินทางแล้วจะเดินทางอีกมีดวงที่หลายๆคนจะซื้อรถใหม่หรือเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางยวดยานพาหนะต่างๆนะคะคนค้าขายขยันเลยจ้ะเป็นจังหวะดีในเรื่องของการค้าขายแต่ว่าเวลาไพ่แบบนี้มานะ ไพ่อันเนี้ย ไพ่บุญกับไพ่บาปอยู่ในใบเดียวกันเนาะ ทำดีเรื่องดีๆส่งผลให้ชีวิตดียิ่งขึ้นไปกว่าเดิม ทำไม่ดีจะเจอปัญหา นะคะส่วนหนึ่งต้องรับผิดชอบปัญหาที่จะตามมาด้วยหลายๆคนเนี่ยถ้าปัญหาเก่าเรื่องเก่ารุมเร้าก็มีดวงที่คุณอาจจะตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนสังคมก็ได้ในช่วงสัปดาห์นี้เจ็ดวันนี้หรือตั้งแต่วันนี้จนถึง เดือนเจ็ดอะเดือนกรกฎา นะคะเออเนาะเอาแต่เอาใกล้ๆกับจะเดินทางได้ไหมเดินทางได้นะคะจะมีคนมาหาไหมจะมีคนมาหาจะซื้อรถสำเร็จไหมซื้อรถสำเร็จจะลงทุนทำธุรกิจนี้จะทำอันนี้จะทำอันนั้นจะทำไหมจะต้องทำถ้าจำเป็นต้องทำก็ต้องทำให้ได้ก็ต้องตั้งใจและต้องขยันเพราะในนี้มันบ่งบอกว่าสิ่งที่ทำลงไปหรือกำลังคิดจะทำเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้มันจำเป็นต้องทำต้องสู้ต้องอดทนแล้วจะสำเร็จเห็นปะ เอออาจจะคุณอาจจะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็ได้นะคะส่วนใครที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะหรือคนที่ใช้ชื่อเสียงทำมาหากินถ้าทำตัวดีอยู่แล้วขยันอยู่แล้วดังเพิ่มยิ่งขึ้นไปอีกสัปดาห์นี้งานจะหนักและเหนื่อยหน่อยนะคะเนาะคนที่ต้องเดินทางต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนิดนึงนะเตือนไว้นิดนึงเพราะว่าดวงมันขึ้นว่าคุณ จะขับรถเร็วหรืออาจจะเจอคนขับรถเร็วมาปาดหน้าก็ได้นะคะห้ามขับรถเร็วนะคนมีความรักเนาะไพ่แบบเนี้ยบางทีถ้าอยู่กันแบบเพื่อนก็โอเค อ่าทะเลาะกันไปลูกยิ่งดกบางคนอ่ะนะจ๊ะบางคนก็อยู่กันไกลเนาะถ้าโสดเนี่ยจะพบรักคนแดนไกลถ้าไม่โสดบางคนจะพากันไปเที่ยวพากันไปปาร์ตี้ไปเจอเพื่อนฝูงอย่าทะเลาะกันบนรถแล้วกันนะคะนอกนั้นไม่มีอะไรเนาะบางทีก็จะทะเลาะกันเรื่องเก่าๆถ้าทะเลาะกับแฟนแล้วงอนกันไปแล้วสัปดาห์นี้สิบสี่ สิบห้านี้มีโอกาสกลับมาดีแต่อย่าทะเลาะกันอีกนะจ๊ะนะช่วงนี้รักใครชอบใครอยากจะทำอะไรต้องทำให้ได้ต้องสำเร็จให้ได้ใครห้ามก็ไม่ฟังนะเพราะฉะนั้นอย่าดื้อมากนะจ๊ะสุขภาพระวังโรคเก่าโรคระบบทางเดินหายใจโรคกรรมพันธุ์แต่ถามว่าแข็งแรงไหมคุณยังแข็งแรงดีอยู่จ้ะนะคะมาต่อนะระวังเรื่องการเดินด้วยนิดนึงนะหัวเข่าขาเหมือนจะมีปัญหานะคะมาต่อจากปีฉลูใช่ไหมนะคุณดาดา ถ้าพี่หวานไม่ได้ตอบให้ต้องขออภัยนะจ๊ะ มาต่อที่คุณที่เกิดพศสองห้าหนึ่งหกนะคะ อายุห้าสิบเอ็ดย่างห้าสิบสองจ้ะ ประตูใจเปิด ประตูงานเปิด ประตูเงินก็เปิดจ้ะ ประตูรักก็เปิด สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดี โดดเด่นสำหรับนักขาย โดดเด่นสำหรับใครที่กำลังจะเปิดตู้เงินเพื่อขยับขยายงานหรือรอเงินจากใครอยู่นะคะ งานดีเงินดีรักดี แต่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เรื่องสุขภาพนะ ดูแลสุขภาพตัวเองหน่อย อย่างเบาๆเนี่ยจะไปซื้อยามากินเองนะคะ หรือมีอาการวิงเวียนศีรษะหรือไม่ค่อยสบายตัวสักเท่าไหร่ มีคนมาเปิดตู้เงินอยู่ใกล้ๆ จะมีคนหยิบยื่นงานชวนไปลงทุนหรือมอบโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานให้กับคุณนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นงานเด่นเนาะ ใครกำลังลุยในเรื่องของการขยายตลาด หรือกำลังมองหาตลาดใหม่ๆ กำลังจะขยับขยายไปไกลถึงต่างประเทศต่างแดนก็เป็นจังหวะที่ดีนะ รวมถึงงานประจำก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้า การไป present งานขอความช่วยเหลือให้ใครช่วยเหลือคุณเรื่องงานก็ดีด้วยเหมือนกันจ้ะ เลิศ <laughs> คนโสดก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาไปได้ไกล หลายๆคนจะเจอผู้ชายรวย ผู้หญิงรวย บางคนจะเจอคนมาลงทุนให้ด้วยนะจ๊ะ ไพ่แบบนี้เนาะ เอ่อ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไกล แต่ว่า นะคะ ถ้าคุณเป็นคนขี้อ่อนไหวง่าย ถ้ามีใครมาแทรกซึมเข้ามาในดวงชะตาในความรักในช่วงนี้มันใจมันเล็งไปที่คนใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยว่าคนที่อยู่กับเราเนี่ยนะคะ ผ่านอุปสรรคกันมาตั้งนานแล้ว เนาะ อย่าทิ้งเขาไปง่ายๆนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นคนมีคู่อยู่แล้วอยากจะให้ซื่อสัตย์กับคนที่คุณรัก คนที่อยู่ไกลกัน อยู่คนละประเทศ อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละอำเภอ ก็ยังโทรคุยกันปกติตามปกติแหละจ้ะ จะงอนกันบ้างเนาะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ สุขภาพไม่มีอะไรน่ากังวลเท่าไหร่นะคะ ฉลูน้อมรับ ขอพี่หวานขอหัวใจสีส้มหน่อย ถึงเป้าหรือยังนะคะ แอบดูเป้าของตัวเองหน่อยสิ เออ นะคะ ใครชอบพี่หวานจะสมัครสมาชิกนะคะ เนาะ เอาไว้มา รางวัลกิจกรรม คืออะไรนะ ก็ไม่กล้าอีกเหมือนกัน <laughs> เป็นคนขี้กลัว มาเริ่มต้นจ้ะ ต่อที่คุณที่เกิดพศสองห้าสองสามนะคะ อายุสามสิบเก้าย่างสี่สิบจ้ะ ประตูใจปิด จริงๆมันไม่ปิดหรอก แต่มันหงุดหงิด เจ้าระเบียบเป๊ะ หรือบุคคลคนหนึ่งจะทำให้คุณรู้สึก ไม่แฮปปี้สักเท่าไหร่ เออ มนุษย์ป้าทั้งหลายสัปดาห์นี้คุณก็จะหงุดหงิดนะ แต่บางทีไพ่แบบนี้มันหมายถึงว่านอนแล้วฝันแปลกๆ เหนื่อยนอนกลน หรือผู้หญิงคนนึงทำให้เราอึดอัดใจก็ได้นะคะ ประตูเงินเป็นยังไงจ๊ะ ประตูเงินเปิดจ้ะ เปิดไปแบบว่าเรื่องฟุ่มเฟือย เรื่องท่องเที่ยว เรื่องเด็ก กินอะไรกินซื้ออะไรซื้อ เออ นะคะ ประตูรักก็เปิดจ้ะ พี่หวานมองว่าดวงมันดีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไพ่ใบนี้จะบอกว่าประตูปิดไม่ได้หรอก มันเป็นไพ่บุคคล เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้บุคคลตัวเราเองเนี่ยแหละ ที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจโดยเฉพาะช่วงต้นสัปดาห์นะคะ เงินซื้อง่ายจ่ายคล่อง มีให้ใช้ไม่มีให้เก็บ แต่ก็ยังได้เงินจากงานอยู่ บางคนก็ได้เงินจากคนในครอบครัวหรือจากแฟน นะคะ รวมๆถือว่าดี ถ้าไม่ดีเพราะเราคิดเยอะ ถ้าไม่ดีเพราะสุขภาพ ถ้าไม่ดีเพราะเราคิดมากไปเองนะ ข้อที่หนึ่งบอกตัวเองไว้ก่อนว่าถ้าไม่ดีส่วนหนึ่งมาจากตัวฉันด้วยนะ ช่วงนี้คุณจะเจอคนมาชวนไปเที่ยว ไปงานเลี้ยง ไปงานสังสรรค์ หรือทำงานไปเที่ยวไป ถ้าทำงานอิสระงานที่ชอบเนี่ยสัปดาห์นี้ถือว่าดี แต่ว่าสัปดาห์นี้อาจจะใช้เงินเยอะหน่อย ใช้เงินเก่งหน่อย มีให้ใช้ไม่มีให้เก็บนะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารจัดการเรื่องของการเงินให้ดี โสดจะพบรัก งอนกับแฟนมีโอกาสกลับมาดีกัน พบรักจากการเดินทาง พบรักจากสังคมที่ทำงานนี่แหละ ไม่รู้จะมีใครแนะนำให้ได้รู้จัก อ่ะ ดูดิไพ่นะคะ ถ้างอนกับแฟน จะมีจังหวะที่หลายๆคนจะเชียร์ให้คุณกลับมาดีกัน หรือพูดข้อดีของคุณ ข้อดีของแฟนให้คุณได้คิด คุณก็ต้องคิดด้วยเหมือนกันเนาะ อึดอัดใจไม่สบายใจในเรื่องของการทำงานนะคะ จะทำงานสำเร็จ จะทำงานดีไหมดูสิ มันขึ้นงานคนตบมือให้อ่ะสำเร็จ แต่คุณก็ต้องปรับปรุง คุณก็ต้องใจเย็นด้วยนะคะ เนาะ ต้องแก้ไข ยอดขายปลายสัปดาห์ก็ถือว่าดี ต้นสัปดาห์กับกลางสัปดาห์ไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ มันเรื่อยๆเรียบๆอะนะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขยันนะจ๊ะ จะดีกับแฟน จะง้อแฟน จะเปิดตัวแฟน จังหวะช่วงนี้แหละ เนาะ มาต่อนะคะ สุขภาพ เออ ต้นสัปดาห์ไม่ค่อยดี กลางๆสัปดาห์เป็นต้นไปอาการจะเริ่มดีขึ้น นอนกรนหรือเปล่าช่วงนี้ หรือมีปัญหาอะไรไหม ไปตรวจไปดูแลตัวเองสักหน่อยนะ สวัสดีคุณคนภูไทยสะพ้ายร้อยเอ็ด อ่ะ เราอ่านถูกนะคะ สองห้าสองสาม ใช่ไหม มาต่อจ้ะ นะ คุณที่เกิดพศสองห้าสี่ศูนย์ อายุ ยี่สิบเจ็ด ย่าง ยี่สิบแปด ประตูใจได้ไพ่บุคคลนะ อัศวินกระแทกประตู เออ สัปดาห์นี้คุณจะใจร้อน คุณจะรีบร้อน คุณจะขี้ลืม คุณจะหงุดหงิด ข้อดีของไพ่ใบนี้คือ คุณเป็นคนที่จริงๆมีคนพร้อมจะช่วยเหลือ จริงๆมีคนพร้อมจะช่วย ถ้าไม่ปากไวไม่ใจร้อน ไปเกินจนเกินไปเนี่ย ถือว่าดีเลยนะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้อย่าปากไวอย่าใจร้อนนะ เออ ประตูเงินไปยังไง ประตูเงินเปิดจ้ะ ไพ่เศรษฐีสิบเหรียญทองอาระอารามเลยนะตัวเอง เออ ไพ่ประตูเงินเปิด ตรงกับวันที่สิบหกด้วย ประตูรักก็เปิดจ้ะ ดีนะเนี่ย เออ ใครมีป๋าเป มีคนเลี้ยง มีคน support มีคนใจดีอะไรยังไงแบบไหน เวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมานะ อยากได้เงินจะได้เงิน อยากได้งานจะได้งาน อยากได้รักจะได้รัก จะมีผู้ชายคนหนึ่ง จะมีผู้หญิงคนหนึ่ง จะมีคนคนหนึ่งช่วยเหลือคุณค่ะ ไพ่แบบนี้เนาะ งานเกี่ยวกับต่างประเทศ ต่างแดน แดนไกล สื่อสารมวลชน เนาะ หรือเกี่ยวกับงานราชการ หรือต้องติดต่อกับคนมีอำนาจ งานใหญ่งานโตเนี่ย เงินสะพัดเงินดีลุยเลยนะคะตัวเอง จะทำอะไรรีบทำ มิน่าล่ะ ถึงต้องรีบ เวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมาบางทีมันจะรน บางทีมันจะใจร้อนนะ เตรียมตัวให้ดี เตรียมตัวให้พร้อม โดยเฉพาะใครที่กำลังจะไปเซ็นสัญญางาน ไปเจรจางาน ไปดีลงาน หรือจะไปหาใคร อย่าใจร้อนนะ เออ ไพ่ดีสองใบสุดท้ายไพ่ใบแรกเนี่ยตัวเราเนี่ยแหละ นะคะ อย่าหงุดหงิดอย่าใจร้อนเกินไปเดี๋ยวมันจะดีไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ เออ ขับรถขับราสัปดาห์นี้ก็ต้องระวังอุบัติเหตุ เฉี่ยวชนรถเป็นรอยหรือคนทำให้อารมณ์เสียอย่าไปบีบแตรดังนะช่วงนี้แอบน่ากลัวนะคะนะอ่ะโสดมีโอกาสพบรักจริงๆพี่หวานพูดไปหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นดวงดีรับไม่รับรับไปเลย เงินก้อนใหญ่จากผู้ชายจากงาน เออนะคะเพราะฉะนั้นสู้ๆลุยเนาะคนที่อยู่กันมานานช่วงนี้บางทีคุณจะมีฟีลหงุดหงิดน้อยใจแฟน นะคะพี่หวานก็จะบอกว่า อย่าคิดมากระวังคำพูดอย่าใจร้อน แฟนหลายๆคนเนี่ยแฟนอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะมาตลอดไม่ว่าแฟนเราจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือ เป็นประเภทไหนก็แล้วแต่เขาก็คอยยืนอยู่เคียงข้างคุณ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ารักไม่ดีคนไม่ดีมันก็มีโอกาสที่คุณจะเจอคนดีๆที่จะเข้ามา support คุณได้ด้วยเหมือนกันแต่จะเอายังไงดีล่ะถ้าเกิดเข้ามาแล้วยังมีคนเก่าคาราคาซังอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกให้ดีนะจ๊ะไม่งั้นปัญหาจะตามมาเยอะเนาะสุขภาพรวมๆพี่หวานก็จะบอกว่าคุณจะแข็งแรงขึ้นแต่ต้องระวังเรื่องความดัน ลมในเส้นปวดตึงตามข้อเอ่อเรื่องสายตาเอาไว้นิดนึงจ้ะนะคะมาต่อนะคะคุณที่เกิดพศสองห้าห้าสองอายุสิบห้าย่างสิบหกและคุณที่เกิดพศ สองสี่เก้าสองอายุเจ็ดสิบห้าย่างเจ็ดสิบหกจ้ะวันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงสิงหา ประตูเปิดนะแต่ไพ่ใบเนี้ย เปิดไป เขาเรียกว่าอะไรเปิดไปวัดเปิดไปเที่ยวเปิดเข้าสู่ประตูที่ไม่อยากยุ่งกับใครเปิดเปิดแบบไปปีกวิเวกอะเด็กๆบางทีก็ไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครในช่วงนี้เนาะคนที่อายุเยอะแล้วบางทีช่วงนี้คุณก็อยากจะไปถือศีลปฏิบัติธรรมหรือคุณหามุมสงบให้กับตัวเองอยู่มันเป็น feel เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง คุณเป็นคนทำอะไรเรียบร้อยนะอันนั้นเรียบร้อยอันนี้เก็บเรียบบางทีก็จะอยู่กับคนอื่นยากสักหน่อยนะถ้าไม่เรียบร้อยก็จะต้องทำให้เรียบร้อยแหละสัปดาห์นี้ประตูเงินเป็นยังไงประตูเงินยังโอเค นะคะแต่ไพ่ใบนี้บางทีมันมีจุดรั่วไหลนะใช้เงินเก่งใช้เงินตามใจ อยากได้อะไรซื้ออยากได้อะไรอยากได้แต่บางคนอาจจะหมดไปกับลูกกับเต้าหรือใจดีกับคนอื่นก็ได้ เออนะคะประตูรักก็เปิดจ้ะแฮปปี้ดีมีความสุขจะได้เจอเพื่อนเก่าคนเก่าๆบางทีจะนัดเจอไปคุยญาติพี่น้องเพื่อนฝูงลูกเต้ามารวมตัว เด็กๆทั้งหลายหรือแม้แต่ถ้าอายุเยอะละเยอะเนาะถ้างอนกับใครจะกลับมาดีกันนะดูดิ ความสัมพันธ์เก่าๆมิตรภาพเก่าๆจะวนกลับมา เขาจะมาง้อเราจะมาง้อหรือบางทีไปเที่ยวไปพักผ่อนกับลูกกับเต้ากับคนในครอบครัวแล้วจะไปเออตรงนี้เคยมาแล้วนะเล่าให้ลูกให้เต้าฟังมีความสุขไปอีกมุมนึงด้วยเหมือนกันนะคะรวมๆมองว่าดีไม่ได้ขี้เหร่ดูแลเรื่องสุขภาพนิดนึงสัปดาห์นี้ไพ่ถ้วยขึ้นมาถ้วยเนี่ยก็จะเกี่ยวกับระบบน้ำสิบสี่นะคะบางทีจะมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนนะคะจะมีปัญหาเรื่องระบบน้ำเนาะเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีหลายๆคนจะมีปัญหาเรื่องฝ่าเท้าข้อเท้าจ้ะนะโรคเก่าจะกำเริบรวมๆดี พูดได้เท่านี้แหละ ถ้าไม่ดีเพราะบางทีเบื่อเบื่อเซ็งๆอารมณ์ประมาณนี้เนาะ เออ จะเนื้อหอมนะคะ ในนี้มันบอกเลยว่าบางทีคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆมาเจอกันบางทีอายุเยอะแล้วเนี่ยก็มาคุยถึงระลึกความหลังว่าจริงๆฉันก็เคยแอบชอบเธอนะอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะพูดอะไรทำไมเหมือนกันนะคะอ่ะมาต่อนะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้พี่หวานให้ไพ่ใบนี้ สีเนื้อนะคะ สีฟ้าขาวนะคะการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้ทำบุญอะไรดีล่ะ อ๋อทำบุญสิบเหรียญทำบุญเกี่ยวกับเด็ก นะคะทำบุญให้ลูกให้เต้าให้หลานให้เด็กเนี่ยดีนะคะเลขของคุณคือนะคะสี่ สองศูนย์ สี่สองศูนย์หนึ่งเก้านะคะจะบอกว่าลองตามเลขเก่าดูหรือลองซื้อกับผู้ชายดูนะจ๊ะโอเคมาต่อค่ะ